สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ยังไม่ไปไหนเลยนะครับ เดินทางมาแล้วนะฮะ สี่แท่งก็ฟ้าฟ้าแดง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 ฟ้าฟ้าอยู่ มีการวิ่งแค่ในกรอบของแท่งแรกเท่านั้นนะฮะ ก็ประมาณ สี่พัน ห้าพัน จุดเท่านั้นนะครับ เมื่อวานเราวิเคราะห์บอกว่านะครับ มีโอกาสจะลง แต่การลงครั้งนี้นะครับ ก็ยังไม่ไม่สามารถหลุดโซนที่เรียกว่า over market ไปได้ ก็สรุปแล้วก็เป็นแท่งสั้นๆ ป้อมๆ แต่เป็นแท่งเขียวเนาะนะฮะ แบบนี้ ส่วนวันนี้นะครับ ในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกนะครับ หนึ่งชุดนะฮะ จะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะ แบบนี้ก็ก็เริ่ม confirm ว่ามีโอกาสที่เปอร์เซ็นต์การลงนั้นค่อนข้างจะเยอะนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะฮะ ตอนนี้เป็นโมเมนตัมที่อยู่กับศูนย์ยังไม่สามารถ confirm ได้ว่ามีโอกาสที่จะเดินทางไปทางไหนได้บ้างนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงและมีแนวโน้มว่าจะอ่อนแรงด้วยซ้ำนะครับ แรงซื้อแรงขายนะครับ อยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง และมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับ เมื่อไม่มีแรงขับเคลื่อนทางตลาด กราฟก็จะไม่ไปไหนไกลนะครับ ใครเรียนไปแล้วนะฮะ ก็จะสามารถอ่านออกได้ นะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่ามีโอกาสนะครับ ที่อยากจะลง หรือว่าอยากจะย่อตัวนะฮะ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้จบรอบไปแล้วที่ สามสิบ กว่าแท่งประมาณหมื่นกว่าจุดนะครับ เมื่อวานนะฮะ เราวิเคราะห์ตรงนี้ วิเคราะห์ผมนี่อ่า มันไม่ไปไหนไกลหรอก มันจะเป็นการจบรอบซะมากกว่านะครับ เมื่อวานนะ วิเคราะห์ไว้ว่ามันอาจจะจบรอบซะมากกว่า ก็จบรอบจริงๆนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ รอบสัญญาณยังไม่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะไปทางไหนนะครับ ส่วนการเคลื่อนที่ระยะใกล้อันนี้หนักเลยนะครับ อยู่ในโซนกลับตัวที่เรียกว่าโซนศูนยากาศนะครับนะฮะ ก็ไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าเปอร์เซ็นต์การขึ้นลงนั้นมีแค่ ห้าสิบ บวกลบเท่านั้น ดังนั้นก็เป็นกลไกที่พื้นฐานที่ทำให้นะครับ แรงซื้อแรงขายนั้นมันก็พอๆกันนะ ค่าเฉลี่ยมันออกมาเลยไม่แตกต่างกันมากสักเท่าไหร่แบบนี้ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้น แต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นี่เป็นเรื่องปกติ โมเมนตัมฝั่งขาขึ้นอยู่บริเวณนี้นะฮะ ขึ้นมาแล้ว หมื่นห้าพัน นะครับ อาจจะย่อตัวลงมาสัก สองสามพัน อันนี้เป็นเรื่องปกติก่อนที่เรียกว่า demand effective expansion นั่นเองนะครับ ทำไมกราฟไม่เดินทางสักทีเพราะว่านะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงทั้งหมดเมื่อไม่มีแรงขับเคลื่อนนะครับก็ไม่สามารถทำให้กราฟเกิดการเดินทางหรือว่าเป็น pattern ที่ถูกต้องได้นะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่าอาจอยู่บริเวณนี้ก่อนอาจอยู่ในกรอบดีกว่านะฮะกรอบ sideway ดีกว่านะฮะยังไม่ไปไหนไกลคงอีกสักพักหนึ่งเลยนะฮะ นะฮะแบบนี้นะครับทีนี้เรามาดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะฮะมาเป็นรอบสัญญาณสั้นๆเท่านั้นนะครับก็แสดงว่าเป็นอาการ sideway ชัดเจนนะฮะเมื่อวานเราบอกวิเคราะห์ตรงแท่งนี้อาจจะมีการ confirm อาจจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดสรุปแล้วย่อลงมาได้นิดเดียวนะครับไม่กี่ร้อยจุดอันนี้ถือว่าแทบจะไม่ย่อเลยก็แล้วกันเนาะนะฮะก็ยังคงเป็นกรอบ sideway เหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้นะครับรอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้นะฮะแต่ในระยะใกล้ยังอยู่ในโซนสูญญากาศหรือว่าเปอร์เซ็นต์การลงไม่เยอะนะครับอันนี้ก็เหมือนไม่อยากลงต่อดังนั้นก็มีโอกาสนะครับที่จะ เป็น sideway ต่อไปนะครับส่วนการเคลื่อนที่ระยะกลางอันนี้หนักกว่าเก่าเลยนะครับเพราะว่าอยู่กับศูนย์เลยนะครับอันนี้ไม่สามารถบอกได้ว่าจะเดินทางไปทางไหนได้เลยนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เหมือนจะแข็งแรงขึ้นมาหน่อยนะฮะ แรงขายนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับส่วนแรงซื้อนั้นก็อยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่าวันนี้ยิ่งหนักเลยนะครับยังไม่ไปไหนเนาะก็ยังคงเป็น sideway ชัดเจนทั้ง ทุกทุก indicator นะครับแบบนี้นะครับ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดทำไมกราฟมันถึงไม่เคลื่อนที่เพราะว่าไม่เกิดจากแรงขับเคลื่อนพื้นฐานของตลาดนะครับนั่นก็คือแรงซื้อแรงขายนั่นเองแรงซื้อแรงขายถูกเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากนักลงทุนนั่นเองนะครับนักลงทุนเป็นตัวกำหนดแรงพื้นฐานของตลาดแล้วอะไรนะครับที่ทำให้นักลงทุนนะครับตัดสินใจที่จะ เปิด position ฝั่งไหนนะครับก็เกิดจากปัจจัยที่กระทบค่าเงินนั่นเองกับสถานการณ์ที่เป็น real time นะฮะตอนนี้ทุกคนก็น่าจะติดตามสถานการณ์อยู่ ที่ทำให้นะครับนักลงทุนนะฮะไม่ไม่ไม่อยากจะลงทุนหรือว่าชะลอการลงทุนไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าเกิดเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างจะแรงนะครับที่มีผลกระทบไปทุกปัจจัยค่าสกุลเงินที่เกิดนะครับดังนั้นนะฮะ กราฟถึงไม่เคลื่อนที่นะครับใจเย็นๆนะครับการชะลอตัวแบบนี้ก็น่าจะมี ไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยเนาะนะครับก้อนกล้องติดตามการเคลื่อนที่ของกราฟกับสัญญาณที่เป็น Action Market นะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอ หาทางติดตามออกนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับช่วงนี้ก็อยู่บ้านกันนะครับมาเรียน เพิ่มความรู้กันดีกว่านะครับนะฮะนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ